กินขนมเส้นค่ะทุกคน กินข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น น้ำยาตีนไก่ยั่วๆ เลย ซื้อสำเร็จเอา ขี้เกียจทำ ง่ายๆ นี่ก็ผักแกล้มนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย ทุกอย่างอยู่ในนี้ จะมีถั่ว มีกะหล่ำ มีถั่วงอก แล้วก็มีมะเขือม่วงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาชิมด้วยกันเลยจ้า ยั่วๆ เลยนะคะ น้ำยาป่า น้ำยาตีนไก่จ้า ถ้วยเดียวอิ่ม กินหมดไหมเนี่ย กินหมดไหมทุกคน
ทำอะไรคะป้านัน
กำลังกินค่ะ มากินกับป้า
ไปขอกล่องดีกว่า
กินขนมจีนมา หลานสาวคนสวย หลานสาว หลานสาว หลานสาวแวะมาหา มาเลยพี่น้อง กินนำกัน แซ่บๆ เนาะ อร่อยเลยค่ะ อร่อยเลย เอาเนาะพี่น้อง ส่ำนี้ซะก่อน ขออนุญาตกินให้มันอิ่มก่อน บ๊ายบาย